เอาล่ะครับผมสวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองอยู่กันใน map เจ้าหมี teddy น่ากลัวนะครับทุกคนเราจะต้องหนีออกจาก map เจ้าหมี teddy ไปให้ได้เลยทุกคนก่อนจะไปรับชมก็เหมือนเดิมนะทุกคนอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะไปกันเลยฟิว โอ้เปิดมาถึงปุ๊บเราต้องเจออะไรแล้วเนี่ยขอดูหน่อยนะโอ้เจ้าหมีน้อยมาเลยมาเลยเราจะต้องไปเก็บเจ้าหมีน้อยแน่ๆเลยไปเก็บแล้วนะจืบเก็บเลยจึงเรียบร้อยแล้วเจอโอ้โหเจ้าหมี teddy ตัวใหญ่ทุกคนให้เราหนีออกจากกำแพงเหรอได้เลยมาเลยเจ้าหมีน้อยมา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 สิมาสิมาสิอะดาจ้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 าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้ายูฮูโอเคแล้วตรงนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยโอ้โหทางให้เราข้ามไปเหรอไปเลยไปเลยไปเลยมีโซ่มีอะไรเต็มไปหมดเลยทุกคนแล้วก็มีกงจักรซะด้วยหลบกงจักรก่อนเลยจืบแล้วก็มีเลเซอร์อยู่ข้างหน้านะครับจึงไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยโอ้เลเซอร์อีกแล้วไม่ใช่เลเซอร์กงจักรอีกแล้วไปกันเลยไปกันเลยโอ้แล้วทางนี้เป็นทางเข้าไปกระโดดจึง เรียบร้อยยูฮูแล้วเป็นอะไรอีกแล้วตรงนี้โอ้โหเป็นลาวาร้อนระอุแน่ๆเลยทุกคนแล้วก็มีกรงขังเราไว้โอ้โหเพื่อนแต่งตัวเท่เลยเจ้าแมวน้อยไปกันเลยดีกว่าตามเพื่อนไปเลยทุกคนยูฮูไปเลยไปเลยไปเลยตรงนี้เป็นกับดักแล้วก็กุญแจทุกคนที่เราหมายปองต้องคือต้องการกุญแจนั่นเองไปกันเลยจึงเก็บแล้วหนึ่งทีไปกันเลยโอ้หลบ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 เลยกงจักรน่ากลัวกงจักรน่ากลัวลาวาก็น่ากลัวแล้วเปิดประตูกันเลยดีกว่าปึ้งเรียบร้อยประตูเปิดแล้วแล้วเราก็โอ้โหข้างล่างเป็นลาวาน่ากลัวหลบนะหลบนะหลบนะทุกคนหลบนะไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยเลเซอร์จึงจึงข้ามมิติไปเลยฟิว โอ้ข้ามประตูมิติมาแล้วแล้วตรงนี้เป็นกงจักรหลบเลยตรงนี้เป็นเลเซอร์สีแดงให้เราหลบไปใช่แล้วล่ะเป็นเลเซอร์สีแดงให้เราหลบนะฉันชื่อสตีฟนะได้เลยสตีฟไปกันเลยไปกันเลยทุกคนไปกันเลยสตีฟไปเลยเข้าประตูมิติกันฟิวโอ้แล้วตรงนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยห้องเก็บของเหรอห้องเก็บของเล่นแน่ๆเลยห้องออกกำลังกายหรือเปล่าก็ไม่รู้ไปกันเลยดีกว่าจืดจืดจืดเราหลบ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 กระโดดข้ามจึงตรงนี้เป็นที่หมุนอะไรแล้วเนี่ยหนามแหลมกระโดดเลยจึงตรงนี้เป็นอะไรโอ้มีอะไรมาขวางทางเราไม่ให้เราเข้าไปได้แต่เจ้าหมี teddy ก็มาอีกแล้วเราเจ้าหมี teddy นะครับทุกคนหนีเจ้าหมี teddy ไปกันเลยดีกว่ามาเลยมาเลยมาเลยฟิว โอ้แล้วตรงนี้เป็นอะไรเจ้าหมี teddy มาไล่เราอีกแล้วโอ้เราต้องไปเราต้องไปแล้วล่ะต้องไปแล้วล่ะใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าทำอะไรเราอย่าทำอะไรเราเราหนีแล้วนะเราหนีแล้วนะอย่าทำอะไรเราเลยเราขอร้องล่ะใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะเราขอโทษนะแล้วที่เราทำอะไรเกินไปเราขอโทษด้วยเราไปแล้วล่ะเราไปแล้วล่ะเราขอหนีก่อนนะบ๊ายบายฟิวโอ้แล้วตรงนี้เป็นอะไรอีกแล้วเราต้องไป โอ้ต้องมาทางนี้แน่เลยไปกันเลยดีกว่าจิ้วจิ้วจิ้วกระโดดจึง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 เรียบร้อยกระโดดข้ามมาได้แล้วแล้วตรงนี้เป็นอะไรยูฮูกระโดดมาเลยไม่ยากเท่าไหร่เลยสับสวิตช์สินะจึง ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วทุกคนประตูเปิดแล้วโอ้โหไปกันเลยฟิวไปตามประตูกันเลยดีกว่าเข้าไปอย่างง่ายดาย easy ฟิวและตรงนี้โอ้โหกระโดดขึ้นดวงดาวกันไปเลยดีกว่ากระโดดดวงดาวดวงดาวสีสวยดวงดาวแสนสวยดวงดาวอะไรล่ะดวงดาวซี่ดวงดาวซี่สตีฟใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะไปกันเลยไปกันเลย ฟิลมาถึงแล้วตรงนี้เป็นกับดักแน่ๆเลยเราต้องหลบดีๆนะได้เลยได้เลยหลบไปหลบไปหลบไปน้องพี่มาแล้วเจ้าหมี teddy ก็มาอีกแล้วเหมือนกันจะไล่เราไม่เลิกเลยใช่ไหมจะเอาเราให้ถึงตายเลยเหรอโอ้โหเราแค่เล่นด้วยนิดหน่อยเองไปเลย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 โอ้ยหลบหลบหลบนี่ไงเราได้ไขควงแล้วได้ไขควงแล้วเราก็มาเปิดท่อกันเลยดีกว่าฟึ้ง เปิดท่อมาได้อย่างง่ายๆเลยไม่ยากนะครับทุกคนไปกันเลยจึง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 ไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยโอ้ตรงนี้เปิดประตูให้เราโอ้เข้าประตูมิติไปอีกแล้วทุกคนประตูมิติประตูมิติและเจ้าหมีก็มาด้วยโอ้ปิดประตูนี่เรียบร้อยดีมากดีมากโอ้โหเราไปก่อนนะฟิวโอ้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 ตรงนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยเรากระโดดข้ามไปอีกแล้วรอไปกันเลยไปกันเลยหลบเลเซอร์ดีๆนะไปปึ้งจึงเรียบร้อยตรงนี้เป็นลาวากระโดดหลบจึงจึงจึง ไม่ยากหลบกงจักรด้วยหลบกงจักรด้วยไปกันเลยไปกันเลยจืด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 โอ้โอ้โอ้ตัวนี้เป็นอะไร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 จึงเข้ามาไล่แล้วเข้ามาแล้วแล้วเราก็เจอดวงดาวกับน้ำสีเขียวน่าจะเป็นน้ำพิษแน่ๆเลยทุกคนเรากระโดดหลบกันไปเลยดีกว่านะครับไปกันเลยจึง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 กระโดด1ที2ที3ที4ทีแล้วก็กระโดดมาหลบกงจักรอีก1ทีไปกันเลยไปกันเลยด้วยความรวดเร็วสูงด้วยความรวดเร็วสูงเลยทุกคนยูฮูโอ้แล้วตรงนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยทุกคนสายพานโลจิสติกไปกันเลยดีกว่าห้ามโดนของเล่นเด็ดขาดเลยนะทุกคนหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาไปกันเลยไปกันเลยตัวเราหนืดนิดหน่อยหนืดนิดหน่อยเองไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยเราทางตรงกลางเรามาตรงกลางเรามาตรงกลางเลยตรงกลางตรงกลางกระโดดหลบกระโดดหลบกระโดดหลบไปเลยไปเลยไปเลยฟิวตรงนี้เป็นกองขยะแน่ๆเลยทุกคนเราอยู่ในกองขยะแล้วเอาเรามาทิ้งหรือเปล่าเนี่ยเราจะต้องหาเจ้าหมี teddy และทำลายแล้วเราจะต้องหนีออกจาก map นี้ให้จงได้เลยทุกคนไปกันเลยจืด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 กระโดดหลบแล้วเหยียบยางเหยียบยางไปกันเลยไปกันเลยจืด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 เข้าใกล้ความเจ็บปวดเข้าใกล้ความเจ็บปวดไปกันเลยไปกันเลยกระโดดหลบเหยียบถังขยะกระโดดจึงตรงนี้แล้วกระโดดจึงจึงเข้าประตูมิติกันเลยพร้อมกันนะครับฟิว โอ้ตรงนี้เป็นน้ำสีเขียวน่ากลัวเราไปกันเลยดีกว่าหลบน้ำสีเขียวก็พอนะทุกคนปึ๊บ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 ไปกันเลย checkpoint แล้วกระโดดไปเลยจึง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 โว้วโว้วโว้วโว้ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้เราต้องสับสวิตช์ตรงนี้นะทุกคนพร้อมกันเลยปึ้งประตูค่อยๆเปิดแล้วล่ะประตูค่อยๆเปิดแล้วไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยประตูเปิดเร็วๆเปิดเร็วๆเรารีบเรารีบเรารีบไปเลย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 มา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 ไปแล้วจ้ายูฮู และตรงนี้เป็นท่อให้เราเข้าไปนะทุกคนข้างล่างจะเป็นอะไรแล้วเนี่ยขอไปดูหน่อยนะแต่มีเศษขยะเต็มไปหมดเลยทุกคนน่ากลัวจริงๆเลยแล้วมีอะไรเนี่ยเป็นโกดังเหรอหรือว่าโอ้เจ้าหมี teddy เราต้องเจอเจ้าหมี teddy อีกครั้งแล้วนะทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โกรธแย้วนะโกรธแย้วนะโกรธแย้วนะเรามีปืนบาซูก้าเรายิงเลยจึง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 ยิงรัวๆยิงรัวๆปึ้ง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 เจ้าหมีน้อยเจ้าหมีน้อยทำอะไรเรามาเลยมาเลยมาเลยอยากเจอแล้วอยากเจอแล้วมาเลยมาเลยมาเลยจึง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 เรายิงโอ้ทำไมระเบิดแค่ตรงนี้ล่ะเนี่ยมาเลยเจ้าหมี teddy มาเลยมาเลยจืดจืดปาอะไรใส่เราเราหลบได้ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่จริงๆยิงปึ้งปึ้งปึ้งโอ้หลบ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 เจ้าหมี teddy หนีเราแล้วหนีเราแล้วรู้ตัวว่าจะแพ้ละสินะสุดท้ายยิงพร้อมกันเลยปึ้งเรียบร้อยยุฮู เราชนะแล้วทุกคนเจ้าหมี teddy ลงไปนอนแล้วล่ะทุกคน ยูฮูไปกันเลยโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับยูฮูแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับฟิว